ครับท่านผู้ชมจำเกาะนี้ได้หรือเปล่าฮะเกาะฮังกาตอง
วันนี้ผมมาดูช่อง มาละไก่กันเกียรตินะครับ ซึ่งผมมาดูทำไมเหรอ ถามได้เนาะ ก็ ฮังกาตองกา ที่อยู่ภูเขาไฟใต้ของ ทุย ไม่พูดละ งั้นเราไปดูกันเลย อันนี้ช่อง มาละไก่กันเกียรติเนาะ
กานะครับที่ผมนะครับเพิ่งจะทำไปในพิกัดลึกลับ EP ที่ 121 นะครับว่าเกาะนี้เป็นเกาะที่เกิดใหม่นะครับแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเกาะแห่งนี้นะครับเกิดระเบิดนะครับและเกิดคลื่นสึนามิขนาดใหญ่นะครับส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยนะครับและเราสามารถมองเห็นการระเบิดนี้ได้จากภาพถ่ายดาวเทียมด้วยนะครับว่ามันรุนแรงมากและนี่คือพิกัดวิกฤตฮะ และสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูพิกัดลึกลับ EP ที่ 121 เนี่ยเรามาทำความรู้จักกับเกาะนี้ดีกว่านะครับเกาะแห่งนี้นะครับเป็นเกาะที่เพิ่งกำเนิดใหม่ขึ้นมานะครับผมก็ทำคอนเทนต์นะครับว่าเกาะแห่งนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรประวัติของมันนะครับว่ามันจะอยู่อีกนานไหมอะไรนะครับผมก็ทำการคาดเดากันด้วยว่ามันจะอยู่ประมาณ5 ปี 10 ปีอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้นะครับมันเกิดการระเบิดขึ้นมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดเราใช้ภาพถ่ายดาวเทียมแล้วเราลองย้อนเวลากลับไปเนี่ยเราจะพบว่าเกาะแห่งนี้นะครับมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับมันค่อยๆงอกขึ้นมาจนกลายเป็นแบบนี้นะครับและตอนนี้เกิดเหตุการณ์ใหญ่ฮะท่านผู้ชมซึ่งการระเบิดของมันเนี่ยสามารถมองเห็นได้จากนอกโลกเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูจากทวิตเตอร์นี้นะครับที่เป็นภาพถ่ายดาวเทียมเราเห็นได้เลยนะครับว่าการระเบิดของมันน่ากลัวมาก
ถ้ามันมีเสียงเข้าก็ขออภัยด้วยนะ
อย่างกับระเบิดนิวเคลียร์เลยนะ
ถ้ามันมีเสียงเข้าก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมอยู่แถวๆซอย
ครับและการระเบิดครั้งนี้นะครับทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนไปหลายพันกิโลเลยนะครับและเกิดคลื่นสึนามินะครับกระทบไปในหลายพื้นที่เลยนะครับในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกานะครับและพื้นที่ต่างๆที่มีพื้นที่ติดอยู่กับแปซิฟิกเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปเช่นเดียวกันนะครับและใน
ฮังกาตองกา
Google Earth เนี่ยก็มีการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับว่าสึนามิที่เกาะฮังกาตองกานะครับ มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ในนี้เพื่อเป็นการ แจ้งเตือนด้วยนะครับตามข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยนะครับการระเบิดครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเวลาประมาณ 11:10 น.ตามเวลาในประเทศไทยนะครับเกิดการปะทุครั้งใหญ่ส่งผลให้เกิดคลื่นสึนามิส่งแรงสั่นสะเทือนไปยังประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นฟิจิหรือวานูอาตูนะครับซึ่งแรงสั่นสะเทือนนะครับจะสามารถเห็นได้จากวิดีโอตัวนี้เลยนะครับเขาได้รับแรงสั่นสะเทือนแบบแผ่นดินไหวเขาเลยถ่ายวิดีโอไว้นะครับแต่จากวิดีโอนี้นะเราจะได้ยินเสียงดังตุ้มนะครับก็คือเสียงการระเบิดนั่นเองครับเราลองมาดูกันนะท่านผู้ชมฟังนะท่านผู้ชม ได้ยินไหมตุ้มนั่นคือเสียงระเบิดนะครับที่ ส่งสั่นสะเทือนไป ได้ทั่วเลยนะครับนี่คือวิดีโอที่ถูกจับภาพวินาทีที่ระเบิดไว้ได้นะครับและนี่นะครับคือการระเบิดครั้งแรกนะครับที่ยังไม่ได้เป็นใหญ่ขนาดนั้นนะเป็นการระเบิดครั้งแรกก่อนที่มันจะเกิดระเบิดครั้งใหญ่นอกจากนั้นนะครับยังมีวิดีโอที่สามารถจับภาพการระเบิดได้ใกล้ๆนะครับที่ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าการระเบิดนะครับมีควันนะครับท่วมขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้ นะฮะซึ่งเป็นการระเบิดที่ใหญ่มากๆดูดิ มีการระเบิดนะตูมนะครับเป็นเรือที่อยู่ใกล้ถ่ายมาได้นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก อันนี้นะครับเป็นวิดีโอนะครับคลื่นสึนามินะครับที่เข้าซัดชายฝั่งนะครับที่ เกาะตองกานะครับซึ่งเกาะตองกาเนี่ยอยู่ใกล้ที่สุดนะครับคือเกาะนี้นะครับจะมีผู้คนอยู่เยอะมากๆนะครับก็ได้รับผลกระทบจากสึนามิไปเต็มๆเลยนะครับและตอนนี้นะครับยังไม่รู้ด้วยว่ามีผู้เสียชีวิตไหมมีการบาดเจ็บมีอะไรเสียหายมากเท่าไหร่นะครับยังต้องรอการติดต่อสื่อสารนะครับที่อยู่ในเกาะห่างไกลจากเกาะแห่งนี้อยู่นะครับซึ่งในพื้นที่ก็มีเรือมีนักท่องเที่ยวอะไรอยู่มากมายซึ่งเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงมากๆนะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นวิดีโอที่ให้เราได้เห็นนะครับว่าคลื่นสึนามินะครับที่เข้าซัดชายฝั่งนะครับรู้สึกว่าตามข้อมูลเนี่ยคลื่นสึนามินะครับจะสูงประมาณ 1.2 เมตรนะครับเพียงแค่ 1.2 เมตรเนี่ยก็น่ากลัวเหมือนภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับซัดเข้าชายฝั่งทั่วไปหมดเลยนะครับแต่รู้สึกว่าจะมีการแจ้งเตือน คลื่นยักษ์สึนามินะครับทำให้ผู้คนเนี่ยน่าจะอพยพทันนะครับหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะและวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอที่ไวรัลมากๆนะครับเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาไม่กลัวอะไรเลยเขาทำคอนเทนต์แบบหนีคลื่นยักษ์สึนามิอ่ะดูดิเขาไม่กลัวอะไรเลยเขาวิ่งหนีแล้วก็ถ่ายภาพไปด้วยดูดิถ่ายภาพแล้วก็วิ่งหนีคลื่นยักษ์สึนามิซึ่งมันน่ากลัวมากๆเลยนะครับดูดิเขาโดนซัดไปนะครับแต่รู้สึกว่าเขาไม่เป็นไรนะเขาสามารถหนีรอดมาได้นะเขาใส่เสื้อชูชีพอะไรแบบนี้นะครับคลื่นยักษ์สึนามิเขาก็ทำคอนเทนต์กันด้วยนะครับดูดิ เนี่ยดูนี่คือชายฝั่งที่ได้รับผลกระทบนะครับและต่อมาก็เป็น แรงระเบิดที่ถูกจับภาพได้จากดาวเทียมนะครับซึ่งภาพเนี่ยมีหลากหลายมุมมากๆเลยครับนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับหลากหลาย ดาวเทียมที่จับภาพไว้ได้นะครับซึ่งมันดูรุนแรงมากๆเลยนะครับและหลังจากการระเบิดที่เกาะแห่งนี้นะครับรู้สึกว่าก็สำนักงานกรมอุตุวิทยาของญี่ปุ่นเนี่ยได้ประกาศเมื่อเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีของวันอาทิตย์ที่ 16 นะครับตามเวลาท้องถิ่นว่าอาจมีสึนามินะครับสูงถึง 3 เมตรพัดเข้าชายฝั่งของประเทศญี่ปุ่นนะครับก็มีการเฝ้าระวังกันด้วยนะครับและ ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็วันเสาร์ที่ 15 นะครับหรือเวลา 9 โมงของวันเดียวกันครับซึ่งเวลามันจะงงๆหน่อยซึ่งสหรัฐเนี่ยเขาจะนับวันช้ากว่าเราวันหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องของเวลาโลกนะครับอาจจะงงนิดหนึ่งก็คือ แรงระเบิดนะครับก็เข้าซัดชายฝั่งของสหรัฐเช่นเดียวกันนะครับทั้งแถบตรงนี้เลยนะครับและเกาะฮาวายก็โดนเช่นกันนะครับและฝั่งนี้นะครับก็มีอะไรบ้างนะครับก็มีออสเตรเลียนะครับแล้วก็มีญี่ปุ่นที่อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งก็น่าจะได้รับผลกระทบกันหมดแล้วเกาะใกล้ๆนี้ก็จะน่าจะได้รับผลกระทบกันหมดนะครับอย่างเกาะฟิจิเนี่ยนะครับก็ได้รับผลกระทบด้วยนะครับรู้สึกว่าจะมีเห็นไหมนี่ครับน้ำท่วมเห็นไหมท่านผู้ชมจะมีแบบ การแจ้งเตือนไว้นะครับตามเกาะต่างๆนะฮะท่านผู้ชมนี่ฮะเกิดน้ำท่วมเห็นไหมก็เกิดจากคลื่นยักษ์สึนามินะที่ส่งผลกระทบนะครับและเมื่อทุกอย่างสงบลงแล้วนะครับนี่คือภาพนะครับ ของเกาะตองกานะครับจะสังเกตได้เลยว่ามีเรือจมอยู่เยอะมากๆแสดงว่าได้รับผลกระทบจากสึนามิไปเต็มๆเลยนะครับจะดูเหมือนว่าผู้คนเนี่ยก็น่าจะปลอดภัยดีซะส่วนใหญ่นะครับหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับการสูญเสียครั้งนี้หวังว่าจะไม่ได้มากเหมือนในอดีตนะครับและนี่ก็คือภาพถ่ายดาวเทียมหลังเหตุระเบิดนะครับจะสังเกตได้เลยว่า เกาะนะครับมันหายไปนะครับจากต่างจากภาพเดิมมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมผมอยากให้ท่านผู้ชมเทียบดูนะครับนี่คือก่อนระเบิดนะครับและนี่คือหลังระเบิดดูดิมันหายไปทั้งเวิ้งเลยนะครับซึ่งแรงระเบิดมันมหาศาลมากๆเลยครับและท่านผู้ชมครับนี่คือพิกัดวิกฤตนะครับเราจะมาทุกครั้งเมื่อเกิดเหตุการณ์วิกฤตแบบนี้นะครับและนี่ก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆนะครับผมเพิ่งจะทำข้อมูลเรื่องเกาะเกิดใหม่เพิ่งจะบอกไปว่ามันน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีไปได้ไม่นานนะครับมันก็หายไปซะแล้วนะครับและเป็นอะไรที่น่ากลัวมากส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์
<coughs> จะเพิ่งดูไปไหน ก่อนอื่น ได้เวลาจบคลิปแล้ว นะได้เวลาจบคลิปแล้ว ได้เวลาจบคลิปแล้ว ได้เวลาจบคลิปแล้วอย่าดูนาน งั้นให้ เวลาสักนิดนึง
คลิปนี้ไปด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมหลายๆคนได้รับรู้ในเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของโลกในเรื่องนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ วิกฤตหน้าบอกไม่ได้ว่าวันไหนนะครับแต่ทุกครั้งที่มีวิกฤตที่เราสามารถมองเห็นได้จาก Google Map เนี่ยเราจะมาติดตามพิกัดวิกฤตแน่นอนครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย ท่านผู้ชม
จบแล้วโอเค ได้เวลาจบคลิป